ดีจ้า
จ้า อุ้ยแดด
งวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชม
คือบอกครับ
ถือที่ล่ะ
คุณแม่ให้11 ค่ะ
คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
จ้า
ฝันเห็นเด็กหน่อย
ครับ
งวดที่แล้วแม่ให้ 11
สองคน
ครับเอาให้แม่เราบอกความฝัน
วันนี้ FC บอกว่า
ให้ฟังนะครับ นี่ไง
มาตามความฝันอีกเนาะพี่น้องเนาะ
มาตามความฝันอัน
เอา
แม่ FC มาแตะไก่อยู่ได้มื้อนี่ถามเอาเด้อมาแตะใสก็ได้ <laughs> ให้แอดมินถามคุณแม่เนาะ
เบิ่งแหเด้อ
นะคะ
เอามานั่งที่ครับ มานั่งที่ก็ได้วะ
ว่าอย่างคุณแม่ อยากยืนเบิ่งข้างนี้ยังเห็นหน้าคุณแม่
<laughs>
มีหลายช่องแม่มามื้อนี้มาแบบจู่โจม
เนาะ
มาจากอุดรค่ะแม่
จ้าอุดรโอ้สู่สัน
<laughs> ค่ะ
เบาอีสานทิศแก่นเด้อแม่มาแต่บุรีรัมย์พุ่น
โอ
ครั้บ
มันก็สินางเป็นหมู่เล่ากันเล่าเขินเบิ่ง
บุรีรัมย์ เอานั่งนั่งนั่ง เขินนี่หลีหลายเนาะ
ครับผมสอพาโชคครับมาจากอุดรเหมือนที่คุณแม่นี่
โอ้ย
สวัสดีทุกช่องถือ
จ้า
ครับ
โอกาสบอกให้กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ตัง
เจ๊ตังเปิดหน้าที่ล่ะ
โอ้ก็อยากอายเนาะ
จำไม่ได้ <laughs> ก็จะอายนะ
อันนี้แม่ข่อยได้พี่น้อง
เนี่ย
โอ้
แม่ข่อยได้เนี่ย
จ้า
เนี่ย
น้องสาวเพิ่นบ่อยู่
แม่น
น้องสาวเพิ่นบ่อยู่
โทรหาน้องแมวอยู่น้องแมวขันเบิ่งคลิปกับบ่อยู่กับแม่
จ้า
เจอแม่ดอนแล้วก็เลยจะคุยกับแม่ดอน
เพิ่นไปอันเอาบุญ
ไปใส่แม่
ไปเอาบุญ
โอ้
หลานบวช
เจะพอเพิ่นมารับสาย
อยู่เลยเอ็ดไปถึงผัวผัวกับล่าเว้นเลย
โอ้เมื่อนั้นอันที่หนูมานั่นเนาะเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะ
จ้า เตีย จ้า
จะได้มาในกล่องคือหลายแต่เนาะ
ปุ้ ยจะมาเว้าไปตอนซ่อนแต่ฮันนี้
จักผู้ใด
FC หลายจ้ะแม่
เบิ่งเด้อสิฝันจื้อได้เนาะ ฝันหน่อยๆนึงดอกว่า
คือฝันหน่อยเท่าละแม่
พันมีเล็กหน่อยลงน้ำอยู่เด้
งวดใด
ผู้หนึ่งงวดนี่
งวดนี่
ฝันนั่น
พัน
ฝัน
ค่ะ
บาดที่เนียนลงไปแล้วผู้หนึ่งน่ะเพิ่นเลี้ยงกระปูผู้ชาย
ค่ะ
10 มือนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดกระปูขึ้นนะแม่ สิเอาขาย
มือ10 นิ้ว
10 มือ
10 นิ้วนี่เพิ่นเฮ็ดจังสิซาวกระปูขึ้น
เฮ็ดจะได้แม่ อ๋อเศร้า จับ
แต่ว่าบาดที่เด็กหน่อยนั่นผู้หนึ่งไม่ยิ่งเพิ่นลงน้ำอยู่จักสิตีว่าจังไหนเนาะ ฝันใส่
ผู้หญิงเศร้า
บัวผู้ชายแม่
ผู้ชายเศร้า
เจ้ากระปู
ผู้หญิงลงน้ำ
คือเล็กหน่อย
โอ้
สาวก็20แล้วครับ
นั่นน่ะคืออยู่เนาะ
เศร้า
ถือ
เศร้า
เศร้าแปลว่า20
เศร้าแปลว่า20เนาะแม่เนาะ
20
เศร้าอันนี้บ่
20
ยกว่าเบิ่ง
ขัน20มันถือ
แบ่งเศร้านี่นะ
ถืออยู่ได้เนาะขัน20เนาะ
นั่นถืออยู่สันคุณแม่แล้วว่า
อันก็สิว่าจังเศร้านี่ไปจังหัน ลูกชายนั่นเพิ่นบวชอยู่วัด
ค่ะ
เลยรถอาจารย์เพิ่นเป็นรถกระบะ รถห้อง ห้องจนได้ไปปลุกเพิ่นมาปิดแม่
ค่ะ
เลขท้ายเพิ่นเลยว่าซื้อแล้วเลขเพิ่นว่าเลขท้ายมัน
เลขอีหยังแม่
486
486
486
จ้า
เพิ่นว่าซื้อเด้อที่บอกคุณแม่
อันพระนั่นน่ะว่า
ค่ะ
ลูกชายนั่นว่าพากันซื้อเอาเลขเด้อรถห้องมาขึ้นแต่เก้าห้องมันสิออกได้ว่าซั่นว่า
ค่ะแม่
มันเคยออกว่าซั่นว่า
โอ้ คันห้องนี้เลขที่เขาเลย
จักแล้วเพิ่นหังว่าจังซั่นเนาะ
เพิ่นว่า
เลขรถเพิ่นตัวใดก็แม่
486
486
ค่ะ
แต่ว่าเลขน้อยๆนะคะมี02นี่เลยข้าง
แม่เว้าดังๆ FC เว้าให้หนูอยู่อีแม่คือเว้าคอยแถวว่าซั่นโอ้ยบ่ได้ยินเลขว่าซั่น
ใต้ บ่
แต่ว่ากะมีน้อยๆข้างล่างน่ะมี2002
แม่นอยู่
อยู่รถปูน่ะ
แม่นคือเพิ่นตีอันกระปูนั่นไหมเอามือเศร้า
กระปูกับแปดน้ำบ่
แม่น 85ก็คือนี่ล่ะ
เนี่ย เนาะ85
85
80จังสิ
อืม
เพราะว่านิ้ว10 นิ้วเด้
แม่นอยู่
นิ้ว10 นิ้วบวกกันเข้าไป
จะได้หวานนี่
เดี๋ยวคันเบิ่งตำรานั่นก็นั่นน่ะนำเพิ่นน่ะ
เป็น 810
แปด
เบิ่งตำราแล้วบอกแม่เบิ่งไป
80 8
ก็เลยเบิ่งปุ่นอยู่ในเฮือนน่ะ
โอ้ เนี่ย อีแม่สิเอามาเบิ่งบ่ตำรา
เบิ่งแต่ว่าบ่มี
เบิ่งได้อยู่บ่ให้เบิ่งบ่
ให้เบิ่งบ่
บ่
ฮะ
ว่าซั่นบ่เอาความฝันนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะเนาะ
อีแม่ตีถืออยู่ดอกห้ากรกันยังตี11เนาะ
ฝันมาเล็กน้อยลงน้ำสองคน โอ้ยรถสิตก บาดที่ก็ตกลงนี่ดีพันมี
ค่ะ
พอมันมาเอาส่วนขึ้นถึงสองก็บ่ตายไหม
ส่วนขึ้นเป็น ออกบน
ออก11เนาะ
ส่วนขึ้นแสดงว่าเป็นเลขบน
เลขบน
กัน 11 อีหลีได้เนาะแม่น
บนตัวนั่นหันเนาะ 411เนาะ
งวดที่แล้วแม่เราบอกนิดนึง ตัวเดียว
บอก
ฝันเห็นเด็ก
แล้วบอกครับ
อยู่ฝันเห็น
น้อย
ตัวเดียวบอก
ฝัน
เด็กน้อย
ฝันเห็นเด็กน้อย
เห็นเด็กน้อย
บอกนิดนึงตัวเดียวเลยงวดที่แล้ว
ตัวเดียว
ค่ะ
เที่ยวนี้เราก็ฝันเห็นเด็กน้อย
เห็นอยู่ผู้เดียว
เห็นผู้เดียว
วันนี้เห็นเด็กน้อย
เห็นผู้เดียว
แต่ว่าผู้เดียว
ผู้เดียว
เด็กน้อยไม่ยิ่ง
เศร้ากับปูขึ้น
บ่เศร้ากับปูนี่คือผู้หนึ่งผู้ชายเพิ่น
ก็เป็นสองตัวผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งบ่สรุปวางสั่นบอกให้จังได
จักแล้วเพิ่นนั่งเฮ็ดจังซั่นว่าเพิ่นเศร้ากับปูขึ้นเอาถ้ามาฝันจืออะไรหั่นนี่ว่าซั่นบ่เคยฝันจืออะไรแม้คันฝันไปแล้วก็จือไว้
เดี๋ยว สรุปแล้วคำว่าฝันเห็นผู้เดียวนี่ผู้หญิงผู้เดียวผู้ชายกับผู้เดียว
ผู้หญิง จ้ะ
หมายความว่าสิบ่
จ้ะ
อ๋อสรุปว่าจังไดล่ะพี่น้อง
จังว่าจักสิตีว่าจังไหนเศร้ากับ
เศร้าขึ้น
เศร้ากับปูขึ้นจากน้ำ
ผู้ชาย เศร้ากับปูขึ้นจากน้ำ
เศร้า เอามือ
แปลว่าจังไดค่ะแอดมินท่าน
สองมือ
เศร้ากับ2
ผู้ชม
ให้คุณแม่เพิ่นแปลให้ได้บ่
20
นั่น
208บ่
208
208นั่นเพิ่นก็ตีอะไร
เพราะว่ากระปูกับปูกับแปด
8
ตอนนี้กำลังสาวเหล็กอยู่นะครับพี่น้องเลย
เนาะ อันนี้ตีเด้อพี่น้อง <laughs> จักสิตีถือก็ถือเนาะ
ตีเนาะฝันจักสิถือว่าถือ
บัดนี้ให้สิให้แอดมินกตีไปแล้วให้อีแม่ตีอีกแน่
ก็ บ่แน่เนาะมันก็เป็นมีบ่มีหากเนาะ
ครับ
ครับ
ร้อยตัวออกคู่เดียวหนึ่ง
วันนี้ถ้าแม่ตีเองเนี่ยบ่แม่นพวกอันผมตีนี่แม่สิตีเป็นตัวใดถ้าฝันจังสิ
ก็สิว่า85จักสิก็ได้นี่ละ
ที่ 85 ก็ได้ว่าซั่นคุณแม่เราว่า
ปูเป็นแปด
85 มือเนาะมันก็มือหาเนาะ
85
ปูเป็นแปดมือเป็นห้าแม่ก็เลยตีเป็น85
จ้ะ
85
85จักสิไกลบ่ไกลหรอวะแต่
แม่
เด็กน้อยได้อครับเนี่ยเด็กน้อยเด้
ว่าเลข
เล็กน้อยกับหนึ่ง
เล็กน้อยก็หนึ่งแล้ว
185ใช่บ่
จังซั่นแล้วมันสิเอาใส่เนาะ <laughs>
<laughs> จังซั่นแหละ
แม่ฝันว่าจังไดก็จ้าแม่
แสดง
ฮะ
ฝันว่า
หนึ่ง
ผู้ชายผู้หนึ่งนั่นเพิ่นเลี้ยงกับปูขายแล้วเพิ่นก็เอามือเพิ่น10 นิ้วนี่ ยั่วกับปูขึ้น บาดที่นี่เล็กน้อยผู้หนึ่งผันลงน้ำเล็กน้อยผู้ยิ่ง
ครับ
เป็นฝันเห็นน่ะผู้ชายผู้หนึงเด็กน้อยผู้ชายผู้หนึงเด็กน้อยผู้หญิงผู้หนึงเนาะจ้ะแม่
จ้ะ
แต่ว่าเด็กน้อยผู้ชายน่ะเอามือน่ะ
ซาวกระปู
เศร้าเอา
เศร้ากระปู
เลี้ยงกระปูเลยเอามือนี่ซาวกระปู
แม่น
เพิ่นว่าสั่นแต่มีผู้หญิงผู้หนึ่งน่ะอยู่ในน้
เล็กน้อย ยิ่งน้อย
แต่เด็กน้อย
ำฝันเห็นเด็กผู้ชายเลี้ยงปู ทีนี้เด็กผู้ชายเอามือซาว
มันสิมี14กับ
ซาวกระปู
85
แม่ก็เลยตีว่าปูนี่เป็นแปดบ่แม่
จ้ะมือเป็นหาเนาะ
มือเป็นเท่าไหร่พี่น้อง
เป็นหา
แต่ว่าสองอันแล้วเพิ่นนั่นเป็นสองมือเศร้าดิหั่นน่ะ
แม่นสองมือเนาะ
สองมือซาว
ครับภาษาไทยแปลว่าซาวครับถ้าภาษา
สาวก็20เพิ่น
อ๋อ20บ่ครับ
ภาษาเราเนี่ยเอามือสวน
เอามือสวนมือสาวเนาะ
บัดนี้นั่นอีหยังก่อเด็กน้อยนี่ตีเป็นหนึ่ง
จ้ะ
มันนี่อีแม่ว่าอีหยังก่อ185บ่
185เนาะ
นี่ล่ะ
แม่แล้วว่า85
เอาสามตัวแขนๆบ่ครับ
แต่สามตัวกับ185เนาะ
185ค่ะท่านผู้ชม
กับ20
จ้ะ
185
20เนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขพระอาจารย์เพิ่นมาจนได้ไปปลุกพระอาจารย์นั่น486
เลขพระอาจารย์ 486
486
เออเลขรถเพิ่นห้อง
ครับ
โอ้เลขรถเป็นห้อง
486
มีเท่านี้
โอ้ไก่เคียงกันอยู่เนาะครับเนาะ
อ๋อค่ะก็เป็น
86 กับ85
เป็นเลขความฝันกับเลขของพระอาจารย์ที่คุณแม่บอกมานะคะ
แต่ว่ากันต้นน้อยๆเพิ่นก็เดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งบักคักเล่นเจ้านี่มันก็มี20อยู่เด้
เอาอยู่รถนะทะเบียนรถนะบอก
รถก็มี
อันตัวน้อย
พอดีมาตรงกันกับ
อันตัวใหญ่นี่
เข้ากันพอดีตัวนั้นเนาะ
ตัวน้อยนั่น
กะซิมี185
กับ
20แล้วก็486ถูกบ่ค่ะ
บาทที่นี่ตัวนี่20มานี่เพิ่น24เด้หั่นนี่คันตัวน้อยๆเพิ่นนะ
โอ้
น่ะเห็นซ้ำ
มีตัวน้อยๆอีก
มือหันสีสันนะเดี๋ยว
เดี๋ยวกับแดงเดี๋ยวเศร้าสั้น
บัดนี้อันแม่อันตามตัวเลขที่แม่เล่าความฝันกับเลขที่แม่ว่าพระอาจารย์ให้นี่ แม่คิดว่าแม่ชอบตัวใดจ้ะแม่ดอนชอบตัวใดแต่แม่นว่าจากที่แม่เบิ่งไอ้ตำราที่แม่เก่งแล้วก็แม่กับความฝันแม่เปรียบเทียบด้วยกันแล้วเป็นความฝันการนี้แม่มักสุดใดนั่นไหม
แต่จักสิให้ว่าจังไดแต่ว่าแม่นั่นสิซื้อเทิงเลขรถเพิ่น
อ๋อ
20บ่ครับ
20ก็มี 24ก็มี
ครับ 486บ่ครับเด็กรถ
486 เลขสาม
ครับ
เจต่างถือได้อยู่บ่ค่ะ
มีแค่นี้ล่ะ
แม่เบิ่งก่อนดูจะเบิ่งไอ้แม่เบิ่งก่อน
จ้ะ486 20 185โอ้ยออกแล้วแม่ซะ
ใช่
ให้แม่ถูกรางวัลใหญ่เด้อแม่เด้อ คุณแม่ก็ใจ
ตัวนี้ละ
ดี
บอกอีแม่
ตัวนี้ล่ะเนาะมันสิออกเนาะ
185 20 486
เบิ่งกล้องให้แน่ของข่อยเห็นเลขบ่
เห็นอยู่เครื่องหนึง
เห็นครึ่ง
ให้เห็น
นี่ก็เห็นครึ่งหนึงในทางนี้
สามตัวตาเล็ดเนาะเด้อพี่น้องเอ้ย
ถือแรกไข่เนาะจังสีดังเนาะ
ครับ
ครับ1815
บ่ย่านดังติแม่
เลขก็งามเด้
บ่
เอาดังๆเลยเนาะ
แยงๆมาทางพี่เห็นนำแน่เด้อคุณแม่
เอียงมาทางพี่นะแม่กล้องพี่
ให้พี่น้อง FC ที่ติดตามแม่ให้เพิ่นมีโชคเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
คุณแม่มันก็ใจดีใจดี
งวดที่แล้วแม่บอก
ขอให้ถูกรางวัลใหญ่เด้อแม่เด้อ
11
ตัวเดียว
ความฝันแม่เข้า11
บาทที่นี่มีผู้หนึ่งฝันในบาทที่นี่
เอาที่เราของผู้ใดบัดนี้
อัน11นั่นแม่เพิ่นสิถาม
อ๋อจ้ะ
อันงวดที่แล้วแม่
เอาแม่เว้า
แม่ปินเพิ่นอยู่อันผู้ทางผู้ไทยเพิ่นลงมา เพิ่นเลยมาเบา ซื้อแล้วเด้อเด็กเพิ่นว่า92กับ11เพิ่นบอกสองตัว บาทที่นี่พระ ลูกเจ้าของเพิ่นซื้อแต่14 41 14 41บาทที่หลุดออกว่าถึงสองตัวเพิ่นก็ถือคือกัน
ได้บ่อันนี้
แม่ก็ถือย่องบ่ถือหลายได้20 บาท <laughs> ซื้อบ่เป็นมวยสมัครเด่น
อันนี้ล่ะที่เจ๊ตังถามอีแม่เมื่อนั้นล่ะหนูไปหาแมวอยู่แต่ว่าแมวบ่อยู่แมวมานา
จ้ะ
หนูก็เลยบ่ได้ตามมันเลยคำเพราะว่าแม่ปิ่นบ่แม่
แม่ปิน
เป็นพี่น้องของแม่นี่แหละเนาะ
จ้ะเป็น
เพิ่นว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกเขา11กับ92เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เขาทั้งบนทั้งล่าง
จ้ะ
ตามหาอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ได้ตอนนี้ได้มายัง
บ่เพิ่นเมื่อ เพิ่นมือขัดจะไปมือนั่นไปหายายจิตให้พายายจิตไปนั่นเพิ่นอยู่
แม่ก็บ่บอกหนูว่าให้ไปหายายจิตเนาะแม่สั่นหนูหลุด
เพิ่นมาแล้ว2 เดือนแล้ว
บ่
อืม
เฮ็ดจะได้เนาะสิได้พี่น้องเอาฝากไว้สักก่อนเด้อว่าท่านได้ได้เลข
บ่ได้ได้
นะคะ
จ้ะ
เอาเป็นว่าถ้าได้เลขแม่ปินอีแม่ให้แมวส่งเลขให้หนูแน่เด้อ
อยู่ไกลกันมันสิบ่มีอันโทรศัพท์หรอกแม่ปิ่นบ่มีโทรศัพท์
คันได้ก็สิให้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะคันบ่ได้ก็อย่าว่ากันเนาะ
จ้ะ
เอาซั่นเนาะ
ออกตัวเลขแม่เลยล่ะ
แต่ว่าซื้อแล้วเลขไอ้ส้มพรเพิ่นก็ให้นั่น
อืม
เท่าไดก็แล้ว
เอา
520ครับ
520เด้อเพิ่นให้
แม่ซื้อแล้ว
กับ65
ฝันดีป่ะแม่
เพิ่นฝันในเพิ่นถือสูงวดเพิ่นสิถืองวดละ50,000นั่นน่ะอันว่างมื้อจะไปนั่นกับ40,000 30,000เพิ่นถือเลี้ยงกันมา
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นพี่น้องกันนะ
เป็นพี่น้องกันมื้อแรก
ก็รู้จักย้อนว่าเป็นพี่น้องกันนี่ล่ะ
มื้อแรกนี่เพิ่นก็สิมานอนนำอยู่เมียเพิ่นนั่น
บ่แม่
เพราะว่าหมู่แมวนั่นเดือกจังสิมา
โอ้เป็นหมู่แม่
จ้ะ
ให้แอดมินนอนนำอยู่บ่แม่
นอนมานอนนำแล้ว
แอดมินสิมานอนเป็นหมู่เธอได้สามตัวเลย
เดึกเลยแม่จังสิเมื่อเพิ่นว่าโทรมาหนึ่งค่ะ
โอ้ยเฉพาะเพิ่นบ่รับหนูโทรไปหาเพิ่นอยู่หลายๆเด้อที่แบ่งปัน
ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อครับ
แนวทางให้กับหลายๆช่องเนาะค่ะเนาะ หลายช่องเหรอได้แม่
บอกเลย
มีแต่ช่องใหญ่ๆ
แม่น
จ้า
บอกให้แลท่านเนาะนาง
ค่ะแม่ให้เป็นจังบุญเนาะแม่เนาะ
แม่น
จ้าขอบคุณแม่ดอนหลายๆเด้อจ้า
จ้า
ขอบคุณ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม